สวัสดีครับอ่ะมาครับวันนี้ก้อยหอยครับก้อยหอย อ่ะมากำ เป็นหัวขั้วมัน อ่ะมา
มื้อนี้ได้หอยเชอรี่มาค่ะพี่น้อง
ก้อยหอยน้ำกัน
เอาใส่ข้าวคั่ว
อ่ะมาปรุงเลย
ผงชูรส เพราะว่าลวก เอ่อ เรา อันนี้ซื้อมาเนาะค่ะพี่น้อง เอามาต้ม ต้มแล้วก็แกะ แต่ว่ากระแตน้อยเอาไปลวกน้ำอีกเทื่อหนึ่งแล้ว ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นอย่าใส่หลายเด้อ เผ็ดอยู่เดะ ใส่พริกป่น
อืม
ผงชูรส ใส่ลงไป อ้าวใส่แนวนัวพร้อม
ก็
อย่าลืม ปลาร้านัวนัวใส่ลงไป อย่าใส่เบิดเดะ เค็มเดะ มีบักนาว นำ บีบบักนาวใส่นำจักหน่อย กลืนน้ำลายเอือกโลด <laughs> กลิ่นหอมมาแล้ว เอาใส่เครื่องหอมลงไป
อ่ะใส่ไปเลย
เฮ็ดแบบง่ายง่าย แบบง่ายง่ายเลยค่ะพี่น้อง
ง่าย
เตรียมหอม ก็มีหอมชีหอมบัว แล้วก็เพิ่ม เพิ่มไปด้วย เอ่อ ใบขิงค่ะพี่น้อง เพื่อความหอม หือ
หอมไป
ได้ ได้ผักอันนั้นไปอยู่ ผักนางเลิศ เข้ากันคักปานหยังเลยนี่ แต่ว่าผักกะจองลืม มื้อเช้านี้ลืม ลองชิมเบิ่งดูเป็นจั่งใด
อืม
เป็นจั่งใดพอดีแล้วบ่
อืม อืม
แซ่บแล้วเนาะ
เฮ้ย
เอ้ย
ฝีมือครับ
เอา ไป ไปแซ่บแซ่บนำกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วก้อยหอย
ก้อยหอย
ก้อยหอยเชอรี่ ผัก กรอบ
ผักนางเลิศ แบบอ่อนอ่อน มากินกับก้อยหอย หัวหอยแบบพอดี พอดีแซ่บ พอดีพลอยเลยนี่ ใส่ อั่น ใบขิงเนาะ หอมหอม
นี่
มาแซ่บแซ่บนำกันค่ะ
มามาครับมา มันใส่สุดสด
แนวนี้แหละมันจั่งแซ่บ อืม กลิ่นหอมใบขิง อืม ห่อไปเลย แต่ว่าของแซ่บก็อยู่กับผู้มักแหล้วเนาะ อืม มันจั่งได้กินใส่เทื่อละหลายหลายหัว
เข้าตาครับ ก้อยดิไม่ห่วย
เขาหัวหน่อย สูตรอร่อย อันนี้ใส่อันนี้ หอมใบผักนางเลิศ
กินกับใบกว่าสมไรเดียวนะ
ผักอันนี้เข้ากันดี
อืม
ลองเบิ่ง ข้อยว่าแซ่บดี ข้อย อืม
อืม อืมสมผักสมซื่อดีกัน
อืม มันหลายมื้อแล้วเนาะ แช่ในตู้เย็นอยู่ ก็สิเว้าดูผิดปกติแหน่จักหน่อย อืม โอ้ เอ้า ติดใจ
มันหอมอ่ะ
ลองแล้วแซ่บเลย
มันหอม
เอ้า ก็แนวกินกับเนาะ กับ อั่น ผักกันจอง
มันหอม
อืม อืม แต่ส้มผักนี่ส้มคัก <laughs> อืม เคี่ยวออกจักหน่อยก่อน มันส้มหลายก็บ่กินแหล้วเนาะ เพิ่นก็ลืมซิมเบิ่ง
จิ้มดูดีโอเคเลย
ป๊าด ก้อยบักหลาย ตักเบิด คิดว่าสิเบิดแล้วเนาะ
อืม
ให้มันแซ่บ
มันพอดีหรอกนะ มันน้อย
ผู้เทื่อเอาตั้งแต่อันแบบหัวใหญ่ใหญ่ หัวน้อยน้อยนี่ก็แซ่บคือกันแม่ค้าเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นแกะตาออกให้เรียบร้อย นี่ล่ะที่ ที่เราต้อง อั่น แกะตาออกก็คือบักหอยเชอรี่ เออมันหอมอย่าง อืม
อืมเริ่ม นี่ปิดที่เปล่า
อืม เป็นได้หรอ กินด้วย กินได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นล่ะ อืม
มันสิบ่เผ็ดเผ็ดอยู่เด้อมื้อนี้
บ่ เพิ่นไปเติมพริกอีก ที่แรกใส่นั้นว่าพอดีแล้ว อืม เอา แดกแล้วล่ะ
อ่ะมื้อนี้บ่าวกำก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมตลอดมานะครับเนาะอ่ะมื้อนี้บ่าวกำก็ฝากด้วยนะครับ ก็ มักก็กดถูกใจ <laughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็เตียน้อยกับบ่าวกำก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ